สร้อยเส้นนี้ฉันก็อยากได้เหมือนกันฉันเอาเส้นนี้แหละอืม
รีบขายสร้อยเส้นนี้ให้เพื่อนฉันเลยนะ ฉันบอกให้ไป
สิบห้าล้าน
แกห่อข้าวกินทั้งชีวิตคงจะได้แค่เศษเพชรละมั้ง
ผมเอาเส้นนี้แหละครับ
CVM Film
สวัสดีครับคุณลูกค้า CVM Jewelry ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสนใจเป็นสร้อยเพชรแหวนเพชรหรือว่าต่างหูดีครับ
เดี๋ยวผมให้แฟนผมเลือกดีกว่าครับ
ปีเตอร์ไหนบอกว่าจะพามาทานข้าวไงพามาแวะร้านเพชรทำไมเนี่ย
ก็วันนี้เป็นวันครบรอบของเราผมก็อยากมีอะไรพิเศษพิเศษให้บ้างนี่
แต่มันแพงนะฉันเกรงใจ
เกรงใจทำไมเล่าเราเป็นแฟนกันนะลูกหมูคุณชอบอะไรคุณก็เลือกเลย
ก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอแนะนำเลยนะครับทางเราเพิ่งมีคอลเลกชันใหม่เข้ามา
ไปดูก่อนสิครับลูกหมู
ค่ะ
เชิญเลยครับ
วาถึงแล้วค่ะคุณนุกล่ะคะอยู่ไหน ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยววาเลือกดูไปก่อนแล้วกันนะคะคุณนุกรีบตามมานะคะ ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างแก คุณนุกเขายอมไหม
ก็ต้องยอมอยู่แล้วสิเขาบอกว่าจะเหมาทั้งร้านยังได้เลย
หูยมีแฟนเป็นไฮโซมันดีจริงๆเลยอะฉันละอิจฉาอิจฉาวาสนาแกจริงๆเลยยีวา
พอเลยพอเราเข้าไปดูเพชรกันดีกว่าเดี๋ยวฉันซื้อตังหูให้แกด้วยเลยคู่หนึ่ง
อุ้ยจริงเหรอ
จริงสิก็แกพูดดีขนาดนี้ฉันก็ต้องตบรางวัลให้แกหน่อยป่ะ
นี่เลยครับคุณผู้หญิงคอลเลกชันใหม่จากทางร้านเลยนะครับเป็นเพชรน้ำดีนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับสร้อยชุดนี้มีต่างหูกับสร้อยข้อมือด้วยนะครับ
อืมก็ดีนะคุณเอาให้ครบเซตไปเลยคุณจะได้เอาไปใส่ออกงานด้วยไง
ฉันขอดูอีกสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ปีเตอร์
ว่า
ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอแกอีกไอ้กระจอก
ว้า ว้าเดี๋ยวก่อนสิวา วาจะรีบไปไหน
ฉันก็จะหนีไปจากคนกระจอกกระจอกอย่างแกไง
คุณจะหนีผมทำไมอะวาผมทำอะไรผิดเหรอ
ยังจะกล้ามาถามอีกไปกินข้าวก็ขอเขาห่อกลับบ้านไม่อายเขาบ้างหรือไง
ก็มันเหลือผมก็แค่ห่อมากินเองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยตังค์ก็จ่ายแล้วคุณจะอายทำไม
แกไม่อายแต่ฉันอาย คนอื่นเขามีแต่พาแฟนไปกินร้านอาหารหรูๆ ไปมีความสุข ไปมีโมเมนต์ดีๆ แต่นี่อะไร ทำอะไรไม่เคยไว้หน้าฉันบ้างเลย
โธ่วาอะไรที่ช่วยกันประหยัดได้ก็ช่วยกันประหยัดสิพวกเราสั่งกันมาตั้งหลายอย่างแล้วมันก็เหลือเยอะ ยังเก็บไว้กินได้อีกหลายมื้อเลยนะ
ว้าย คำก็ประหยัด สองคำก็ประหยัด ฉันไม่อยากกัดก้อนเกลือกิน อยู่กับแกไปตลอดชีวิตหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนสิวะ
ว้าย
วา
ชาตินี้ทั้งชาติ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันจะไปมีชีวิตดีๆ ไปหาผู้ชายรวยๆ ไอ้กระจอก
วา วาเรื่องนั้นมันก็ผ่านมานานแล้วนะอีกอย่างตอนนี้ผมก็มีแฟนแล้วด้วย
แหมแหมเพื่อนฉันก็มีแฟนใหม่เหมือนกันเลยอะแถมยังเป็นไฮโซมีเงินเยอะแยะไม่ต้องมาทนลำบากแบบแกหรอก
แล้วแฟนใหม่ของแกรู้หรือเปล่าเถอะว่าแกมันตระหนี่ถี่เหนียวขนาดไหน ของเหลือก็ต้องห่อกลับ ตังพาไปกินร้านหรูๆก็ไม่มี น่าสงสาร น่าสงสาร
ไม่ต้องสงสารแล้วค่ะ ฉันกับปีเตอร์เรารู้จักกันดี
ถ้ารู้จักมันดีจะทนอยู่กับมันทำไมล่ะ
ใช่ อยู่กับมันไปก็มีแต่อาย ขายขี้หน้าเปล่าๆ
ไม่อายหรอกค่ะ คนรักกันมันดูที่ใจก็พอแล้ว
นี่ช่างมันเถอะว่า มันคงไม่มีปัญญาหาคนรวยๆแบบแกมันก็เลยมาคบไอ้กระจอกนี่
จริงด้วย เดี๋ยวพอมันเห็นราคาเพชร มันก็คงเพ่นแนบออกจากร้านแล้วมั้ง
เออเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเลือกดูเพชรทางด้านนี้ดีกว่านะครับ คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายดูทางด้านนี้ไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
คุณลูกค้าครับ ด้านนี้ครับ
เส้นไหนเพชรเม็ดงามที่สุดของร้านเหรอคะ
ถ้าน้ำงามที่สุดในร้านจะเป็นเส้นนี้เลยครับ เป็นเพชรน้ำดีนำเข้าจากอิตาลี มีเป็นเซ็ตสร้อยกับต่างหู ดีที่สุดในร้านตอนนี้แล้วครับ คุณลูกค้าสนใจดูไหมครับ
แกอยากดูไหมหยก มีต่างหูด้วยนะ
ดูก็ได้นะ
ดูก็ได้
ได้ครับ นี่ครับคุณลูกค้า
แกดูสิ เพชรเม็ดงามมาก สวยอะเหมาะกับคอฉันไหม
เหมาะมากแก
ฉันน่าจะเอาเส้นนี้แหละค่ะคุณ
ถ้าคุณชอบก็เอาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับ สร้อยเส้นนี้ราคาเท่าไหร่เหรอครับ
อ๋อ เส้นนั้นถ้าสร้อยอย่างเดียว ราคาจะอยู่ที่ สิบห้าล้านบาทครับคุณลูกค้า
สิบห้าล้าน สร้อยเพชรสิบห้าล้าน แกห่อข้าวกินทั้งชีวิต คงจะได้แค่เศษเพชรละมั้ง
นั่นนะสิเนาะหรือว่าแกจะผ่อนเอา อุ๊ย แต่ผ่อนไปอีกร้อยปีก็คงจ่ายได้แค่ดอกละมั้ง
นี่ปีเตอร์ แกอย่าฝืนสังขารตัวเองเลยนะ คนอย่างแก อีกกี่ร้อยปีร้อยชาติ ก็ซื้อได้แค่เพชรลิเกเท่านั้นแหละ
ผมเอาเส้นนี้แหละครับ
อุ๊ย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 สงสัยมันจะทนไม่ไหวก็เลยซื้อเพชรโชว์สาวละมั้ง
ฉันไม่ได้ซื้อเพชรโชว์ใคร ที่ฉันซื้อเพราะวันนี้เป็นวันครบรอบฉันกับแฟนก็เท่านั้นเอง
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นคุณลูกค้ารับเส้นนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาไปจัดการให้นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
สร้อยเส้นนี้ ฉันก็อยากได้เหมือนกัน ฉันเอาเส้นนี้แหละ อืม
เอ่อ คงจะไม่ได้นะครับคุณลูกค้า เพราะว่าสร้อยเส้นนี้ในสต็อกของเรามีอยู่แค่เส้นเดียว แล้วคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายสองท่านนี้เขาก็มาก่อน ผมคงขายให้คุณลูกค้าไม่ได้จริงๆครับ
นี่ แกไม่รู้เรื่องไง ว่าแฟนเพื่อนฉันเขาเป็นไฮโซ รีบขายสร้อยเส้นนี้ให้เพื่อนฉันเลยนะ
ไม่ได้ครับคุณลูกค้า ยังไงผมก็ขายให้ไม่ได้จริงๆ ผมขอคืนด้วยนะครับ
ไม่ให้ ฉันจะเอาสร้อยเส้นนี้
คุณคะ คุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะสร้อยที่คุณเลือกไว้ก็มี จะมาแย่งฉันทำไม
แล้วทำไมอ่ะ ก็ฉันจะเอา ขายสร้อยเส้นนี้ให้ฉัน
เอาสร้อยฉันมานะ
อะไรของแกเนี่ย
ฉันมาก่อน
ฉันไม่สนฉันจะเอา
แต่ฉันไม่ให้
ก็ฉันบอกว่าจะเอา
เอ๊ะ นี่เธอ
ปล่อย
เอ่อคุณลูกค้าครับ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเพชรจะเสียหายเอาครับ
ฉันบอกให้ไป
สร้อยเพชรสิบห้าล้าน
ยีว่า แกทำสร้อยเขาพังเลยเห็นไหม
ก็มันมาแย่งฉันเองนี่นะ
สร้อยเกิดความเสียหายแล้ว พวกคุณต้องรับผิดชอบนะครับ
แฟนฉันรวย แฟนฉันช่วยได้อยู่แล้ว แกไปบอกพวกมันเถอะ จะมีปัญญาชดใช้หรือเปล่า
ว้าผมมาแล้ว โทษทีนะ พอดีที่จอดรถมันหายากนะ
คุณนุก มาพอดีเลยค่ะ คุณนุกช่วยวาหน่อยสิคะ
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ คุณนุกช่วยซื้อสร้อยเส้นนี้ให้วาหน่อยได้ไหมคะ
เส้นเท่าไหร่
สิบห้าล้านครับ แล้วก็บวกค่าซ่อมอีกห้าแสนด้วยครับ
สิบห้าล้าน เธอจะบ้าหรือไง ฉันไม่มีเงินให้มากขนาดนั้นหรอกนะ ตั้งแต่คบกับเธอมา เธอก็เป็นคนขอมาโดยตลอด ถ้าเธออยากได้ เธอก็ซื้อเองไปเลย ฉันไปละ สร้อยบ้าอะไรตั้งสิบห้าล้าน ใครมันจะให้ได้ขนาดนั้น
คุณนก คุณนกคะ คุณนกใจเย็นก่อนสิคะ คุณนก แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบให้วาล่ะคะ โยก แกเป็นเพื่อนฉัน แกช่วยฉันหน่อยนะ แค่สิบห้าล้านเอง ฉันรู้ว่าแกช่วยฉันได้
บ้าเหรอแก เงินตั้งขนาดนั้นฉันไม่มีให้แกหรอกนะ ก่อปัญหาเองก็จัดการเองเถอะ
อย่าโยก
ฉันฉันไม่ยุ่งด้วยแล้วออกไปไป
โยกโยกกลับมาก่อน ไอ้เพื่อนชั่วกลับมาก่อน โอ๊ย แล้วแบบนี้ฉันจะรับผิดชอบยังไงไหวเนี่ย พวกคุณคะ ฉันไม่มีเงินจริงๆค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ จะให้ฉันทำอะไรก็ยอม แต่ฉันไม่มีปัญญาชดใช้จริงๆค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณ ถ้าเราคบกันแค่สมบัติภายนอก พอเราเดือดร้อน เขาก็จะหายไป เพราะไม่ได้คบกันที่ใจจริง
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันขอโทษ
คุณคะ เดี๋ยวสร้อยเพชรเส้นนี้ ฉันรับผิดชอบเองค่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ ฉันขอบคุณเธอจริงๆ
แต่ต่อไปนี้เธอต้องปรับปรุงตัวนะ และอย่าไปดูถูกใครเขาแบบนี้อีก
ได้ได้ ฉันจะไม่ทำแบบนี้ ฉันจะปรับปรุงตัว ขอบคุณนะปีเตอร์ ขอบคุณนะเธอ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ